สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ วันนี้พี่สันก็มีสาระดีๆมานำเสนอนะครับแต่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเชิงสาระดีๆนะครับ เพิ่งรู้เป็นประมาณนั้นเดี๋ยวจะมาบอกเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสายพานนี่แหละครับ วันนี้มาดูพ่อตาย่ำนาเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พ่อตาด้วยว่า วิธีการใส่สายพานที่ถูกต้อง เขาใส่กันยังไงนะครับผมมันมีเทคนิคยังไงนะอันนี้คือผมก็เพิ่งรู้เลยนะเกิดมา30กว่าปีนะครับคุกคีเกี่ยวกับ รถย่ำนาแล้วก็สายพานนะครับ ก็เพิ่งจะมารู้มาเร็วๆนี้เองนะครับ นี่นะครับสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับผม ใช้ดีมากนะครับตัวนี้การันตีเลยว่าซื้อครั้งเดียวจบไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเสีย <laughs> มีงานทุกวันนะครับ เสียเมาพ่อตาแล้วก็ คุณลูกชายนะครับเสียเบียร์ ช่วยพ่อตายกของลงแป๊บหนึ่ง ก่อนทำงานก็ พ่อตาก็จะอัดจระบีนะครับทุกวัน เพราะว่าบูทตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับท่านผู้ชม บูทขุบนะครับ อันนี้ขุบตานกนะครับ โค้งก็ตานกนะครับ เช็คล้อหน่อยโอ้จะหมดละ ใช้ใบหกไหมพ่อ
สูงกว่านี้ดิ
ใช้ป่ะ ฮะ
สูงกว่านี้
สูงเท่ากันนี่แหละ
ฟันไม่ค่อยฮะ
สูงเท่ากันนี่แหละ
เท่ากัน
ครับ
เบาหรือเปล่า
เว้าครับเดี๋ยวทำให้ <laughs> อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับหมดฤดูกาลนี่ก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อตาเปลี่ยนนะ เดี๋ยวถามพ่อตาก่อน พ่อสายพานเขาใส่ รู้ไหมเขาใส่ยังไงใส่ได้เลยไหม
ใส่ได้ไง
อันเนี้ยมัน
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยใช่ไหม
ปลดเกียร์ว่างก่อนปลดเกียร์ว่างแล้วก็ใส่ได้เลย
แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ทางไหนได้เลยใช่ไหม อันนี้พ่อตาอาจจะยังไม่รู้นะครับ ครับ <laughs> อันนี้เสียชื่ออะไรนะโฮ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอ เขาใส่ได้เลยไหมสายพานเนี่ยสามารถใส่ไปถึงแล้วเอาใส่ได้เลยใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ติดเครื่องใส่เลยใส่ได้เลย
เดี๋ยว ตามจริงใส่ไม่ได้เลยนะพ่อเดี๋ยวผมจะบอกพ่อเกิดมาก็จะ60แล้วเนาะ
ทำไม
เดี๋ยวผมจะบอกนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ วิธีการใส่สายพานที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชม คือ อย่างแรกเลยแหละเราต้องใส่ให้มัน ให้อ่านออก อันดับแรกเลยอ่านออกนะครับอย่างสมมติว่า เราจะใส่ทางนี้เดี๋ยวให้พ่อเปลี่ยน
เอาตัวหนังสือ
ครับ ให้ตัว ให้สามารถเราอ่านหนังสือออกแบบนี้นะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยที่ว่าเราจะรู้ว่า สายพานมันยี่ห้ออะไรเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่ทางนี้ปุ๊บ เราจะอ่านไม่ออกนะครับเราต้องยืนไปฝั่งโน้น มันไม่ใช่ว่าแค่ อ่านหนังสือออกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะมีรอยต่อของเขาอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหารอยต่อกันนะแต่ว่าผมดูจากรอยต่อแล้วยี่ห้อของจระเข้เขาจะต่อเนียนมากนะครับมันจะมีรอยต่อ เขาจะแบบนี้นะท่านผู้ชมอันนี้จะเนียนมากถ้าเกิดว่าเป็นบางยี่ห้อนะครับท่านผู้ชมเขาจะมีรอยต่อตรงนี้นะครับ นี่อย่างรอยต่อตรงนี้นะแล้วมันจะนูนมาตรงนี้นะครับคือร่องต่อฝั่งนี้จะสูง ฝั่งอยู่ข้างหลังจะต่ำนะครับเพื่อที่ว่า เวลาการเสียดสีนะครับ อย่างโมเล่หมุนมาข้างหน้าปุ๊บ เวลาถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดเนาะ เสียดสีข้างหน้า มันเล็กข้างหลังมันใหญ่มันก็จะทำให้การสึกหรอขาดหรือว่าการขาดของสายพาน มันก็ ไวนะครับแต่ว่าอันนี้จระเข้เขาเนียนนะไม่เชื่อก็ลองไปดูบางยี่ห้อนะครับที่ว่าท่านใช้อยู่นะครับ อันนี้ แน่นอนนะครับอันนี้ <laughs> ช่างศูนย์ก็บอกมานะครับ ได้ไหม นะใส่ต้องให้อ่านออกนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับใส่ให้มันอ่านออกแบบนี้นะครับ ผมเชื่อเลยแหละว่าคนมากกว่า 90% ยกเว้นช่างที่ว่าเขาเรียนมานะครับถึงเขาจะรู้ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะแม้กระทั่งพ่อตาพ่อยังไม่รู้เนาะ
ใส่อย่างเดียว
ใส่อย่างเดียว <laughs> อันนี้
อ่านออกไม่ออก
อ่านออกไม่ออกไม่รู้ใส่อย่างเดียวถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะครับถามว่าใช้ได้นานไหมมันก็นานเหมือนกันนะแต่ว่าคือการใส่ ให้ถูกตามหลักวิธีของที่ว่าพวก นักเรียนเขาเรียนมานะครับทางวิศวกร เขาต้องใส่แบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้คู่ที่ใช้มา โอ้หลาย ร้อยไร่นะครับ หลายร้อยไร่นะครับก็ ไม่สึกไม่ยืดนะครับ ไม่แตกไม่หัก แน่นอนมากจระเข้นะครับลูกโลก ใช้ดีมากนะครับ ตัดไหวหรือเปล่า ติดง่ายนะครับ สะพานใหม่ก่อนใน อาจจะยังฟิตนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขับลงไปรอบเดียวก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ใช้วินหน้า5นะ ใครสนใจวินกึ่งก็ทักหาพี่สันได้นะครับ มีรับประกันขาดเปลี่ยนให้ฟรี เบบใน มาเลย สงสัยจะไปย่ำอันไหนเนี่ยอันล่างหรือเปล่า โอ้พอตาลงโหดนะครับ เสียเบี้ย <laughs> รถเดิมนะครับ เดิมสนิท มีเฉพาะท่อซิ่งนะครับ ค่ายามก็230 บาทนะครับต่อไร่ ก็ โอเคนะ มีคนบอกว่า รถแบบนี้ทำไร่ละ80 บาทก็พอโอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมจ้างคุณพี่มาย่ำให้ผมเลยผมให้ไร่ละ100 <laughs> ช่างกล้าพูดนะครับ ยุคนี้น้ำมันแพงนะครับก็ช่วยๆกันไปเนาะ น้ำมันแพงปุ๋ยแพงยาแพง ค่าแรงถูกนะครับ แต่มันเป็นไส้อย่างนั้น เขาก็ดักทางถูกแล้วนะว่าคนไทย อาชีพ เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ทำนาเยอะที่สุดในประเทศนะครับ เหมือนกับว่าเขากำลังอะไรเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่อยากจะพาดพิงนะครับ ก็ให้เดาๆกันเอาเองนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือ ทำนาปีละครั้งพอนะครับทำแค่ไว้กินแล้วก็พอไว้ ใช้ค่ารถเกี่ยวนะครับอย่าไปฝืนทำเยอะ ถ้าทำเยอะนี่ผมบอกว่าเจ๊งเยอะนะครับผมทำนามา เอาไว้ง่ายว่าผมเริ่มทำนามาตั้งแต่อายุ15นะครับ14 15ตอนนี้30กว่าผมไม่มีปีไหนเลยนะที่ว่าผมจะลืมตาอ้าปากได้จะขนาดนั้นก็มีช่วงที่ว่ายุคนั้นแหละที่ว่าข้าวแพงๆเนาะ มันก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะ ต้องลองหันวิธี ช่วงนี้หน้าทำนาผมไม่ว่าทำนาไปเลยนะครับแต่ว่าหน้าที่ว่าเขาไม่ทำนากัน นี่แหละมันคือช่วงกอบโกยนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นทำปลูกผัก อะไรก็ได้ หาตลาด ให้ได้นะครับเพราะว่าเจ้าที่ผมเดินทางไปถ่ายคลิปมาเนี่ย แถวภาคเหนืออะไรเขาอยู่บนเขานะแต่ว่าเขาก็ยังทำโอ้โหปลูกกะหล่ำปลูก อะไรปลูกหัวไชเท้าหรือเปล่าที่ว่าล้อแม็กที่เขาเรียกกันน่ะ เนี่ยมาต้มกินน่ะโอ้รายได้เขาดีมากนะครับท่านผู้ชม มีแต่ข้าวอย่างเดียวนะที่ว่าอยู่ไม่ได้นะครับ อาชีพอื่นอยู่ได้หมด ข้าวโพดนี่ก็ ส่วนตัวผมว่าผมอยู่ได้เลยแหละ โอ้เสียโอะเป็นวัยรุ่นแต่ <laughs> ขับรถซิ่งๆหน่อยเลยลูกพี่ ลองศึกษาดูนะครับตาม อินเทอร์เน็ต YouTube เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้ คือง่ายๆหลีกเลี่ยงจากการทำนาให้ได้มากที่สุดนะครับท่านผู้ชม ยกเว้นว่าเรา มีข้าวมีราคาเกียร์ละ10,000 กว่า อันนั้นทำไปเลยครับ ได้แน่นอน แต่ว่า 6-7 พันอย่าไปฝันอะไรให้มันมากนะครับ เพราะว่าชาวนาน้ำตาไหลกันมาเยอะแล้ว ตา เข้าโค้ง ชน คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องสายพานนี่หว่าโอ้จะไปดราม่าเรื่องข้าวไม่มีราคาอีกก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ใส่สายพานที่ถูกต้องก็คือใส่ ให้อ่านออกนับอันดับแรก แล้วเรามาดูที่ว่า รอยข้อต่อนะครับเอาสูงไว้หน้านะครับเอาอันต่ำ ไว้หลัง ว่ามันจะมีรอยต่อของเขาอยู่นะครับอันนี้คือ ผมไม่รู้เลยนะเพิ่งจะมารู้เร็วๆนี่แหละมีช่างศูนย์จากคูโบต้าเขามาแนะนำผมว่าคน ส่วนมากนี่ไม่รู้แน่นอนแทบเกือบจะ 100% นะยกเว้นคนที่เขาเรียนมานะครับ แม้กระทั่งช่างบางคนเนี่ยผม <laughs> ได้เลยว่าไม่รู้แน่นอนนะเทคนิค ง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าสามารถมองข้ามกันเยอะนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้ามเพราะว่า มาถึงคือใส่เลยไม่มีมองหรอกว่าทางไหนทางไหนมันก็ใส่ได้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้เป็นของจระเข้ลูกโลกนะครับ เพราะว่า ใช้ดีมากนะครับ มีความเกาะมีความทนทานสูง ใช้แล้วไม่ยืดนะครับท่านผู้ชม ซื้อครั้งเดียวคือจบอยู่ได้นานๆนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็น่าจะแป๊บเดียวเสร็จน่าจะประมาณสัก10 กว่าไร่นะครับ มีงานทุกวัน สำหรับพ่อตา โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ